สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel ค่ะ สถานีนี้รวบรวมคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญวิชาพยากรณ์มากมายจริงๆท่านผู้ชมค่ะมากมายจริงๆเน้นย้ำนะคะเพราะอะไร
เน้นย้ำนะ
เพราะวันนี้ค่ะอีกหนึ่งศาสตร์ที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
<laughs> ครับ
กับอาจารย์สิทธิกันต์ ดำรงพงศาวัฒน์ใช่ไหมคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ขาออกตัวก่อนเลย อาจารย์กับหนูเพิ่งเจอกันเป็นเทปแรกหนูอาจจะพูดชื่ออาจารย์ไม่ถูกนะคะอาจารย์คะ
ครับผม ผิด <laughs> ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
อาจารย์หนูอยากให้อาจารย์รบกวนเลย present โปรโมตตัวเองสักนิดนึงประวัติอะไรยังไงสอนที่ไหนและกำลังจะมาสอนที่เนี่ยให้ท่านผู้ชมได้รู้จักอาจารย์นิดนึงค่ะ
ครับผม อือฮึ ครับผมก็แนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อสิทธิกันต์ทักษายุนะครับ หรือว่าอาจารย์ท็อปนะครับ เอ่อ เดิมทีเนี่ยผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์โนรีนะครับ ท่านสอนเอ่อ
ค่ะ
วิชาทักษามหายุคนี่แหละนะครับ แล้วก็ได้รับการส่งเสริมแนะนำจนกระทั่งทุกวันนี้ได้เป็นอาจารย์ที่สมาคมแล้วนะครับก็ด้วยเรื่องของวิชาหลักที่ผมใช้เนี่ยเป็นทักษามหายุคตัวที่เป็นดวงกำเนิดเลย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ เราก็จะมีเรื่องของการใช้ไพ่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งไอ้เจ้าไพ่เนี่ยมันเป็นเหมือนเหมือนอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่อาจจะเออตั้งดวงหรือเป็นศาสตร์เนี่ยมันอาจจะดูมีรายละเอียดดีเทลเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่อาจจะดูซับซ้อนหรืออาจจะไม่ทันนะคะสำหรับมือใหม่หรือว่าต้องการความฉับไว
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
หยิบจับขึ้นมาพยากรณ์ทันทีแต่ความแม่นฉมังยังคงเหมือนเดิม
ถูกต้องครับ ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็จะมีตัวไพ่ทักษามหายุคนี่แหละที่ผมสอนอีกวิชาหนึ่งนะครับแล้วก็ตัววิชานี้เองเนี่ยผมชื่นชอบนะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นวิชาแรกที่ผมเรียนเลย
อืม
แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจมันได้ลึกพอสมควร
ค่ะ
นะครับ ผมเข้าใจในความรู้สึกของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าวิชานี้เป็นวิชาที่พยากรณ์ดวงได้ก็แม่นยำเหมือนวิชาอื่นๆแหละนะครับ แต่ด้วยความถนัดเนี่ยผมเลยสามารถลงรายละเอียดไปได้ลึก
ค่ะ
และมันมีผลให้เห็นชัดเจนว่าพอเราทายไปแล้วเนี่ยมันเหมือนให้ยาถูกโรค
ค่ะ อืม
นะครับ คุณติดปัญหาอะไร คุณมีเรื่องราวอะไร คุณเจอในชีวิตต้องแก้ยังไงเนี่ย วิชาที่ผมใช้เนี่ยทักษามหายุคเนี่ยแก้ได้เรียกได้ว่าตรงจุดเลย บอกเลยว่าคุณต้องทำยังไง ขายของนะ ขายแบบไหน
อืมเขาเรียกตอบโจทย์ในใจของอาจารย์
อะไรอย่างเงี้ย ถูกต้องครับ ถูกต้อง
นะคะ ก็เลยมีความแม่นฉมังในเรื่องของการใช้เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์
ถูกต้องครับ
แสดงว่าอาจารย์ต้องไปหลงไหลความน่าสนใจในวิชาเนี้ยจุดไหนคะอาจารย์ที่มันแหมมันถูกถูกใจจริงๆอยากจะชวนท่านผู้ชมมาเป็นส่วนหนึ่งกับทักษะยุค
อืม จากที่ผมใช้เองนี่แหละครับนะครับ ก็คือตัวผมเองเนี่ยตอนแรกที่มาเรียนเนี่ยก็คือกะว่าจะเอาไปใช้ในเรื่องของการที่จะปรับเสริมตัวเองนะครับ
ค่ะ อ่า
แล้วก็อันนี้ผมกล้าพูดออกอากาศเลยว่าผมใช้วิชาทักษามหายุคเนี่ยแนะนำผู้ที่มารับคำพยากรณ์เนี่ยให้ปรับเสริมดวงชะตาแบบไหนเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่เคยมีใครปรับแล้วไม่เห็นผลครับ
เนี่ยน่าสนใจแสดงว่าท่านผู้ชมคะปรับเสริมได้จริง
ได้จริงครับ
นะคะแล้วก็ตรงใจตรงโจทย์กับคำถามท่านผู้ชมพูดถึงคำถามอาจารย์ขา
ครับผม
ในไพ่เนี่ยมันมีพระคาถาใช่ไหม
ใช
เออ่ซึ่งตอบโจทย์อะไรได้มากมายสำหรับพระคาถาเนี้ย
ครับผม
อาจารย์ขาขออนุญาตนะคะท่านผู้ชมไพ่คือเนี่ยมีความงามงดงามมากคือความสวยงามของไพ่หนูเห็นไพ่หนูก็หลงไหลแล้วลักษณะอันนี้เป็นหน้าไพ่ท่านผู้ชมขาเห็นไม่ชัดไม่เป็นไรมาเรียนนะคะ
เอาเลยครับ <laughs> ครับ ครับผม
ได้หยิบได้จับจริงๆเฉพาะอุปกรณ์นี้ราคา
แปดร้อยบาทครับ
แปดร้อยบาทไพ่หนึ่งสำรับมี
สี่สิบแปดใบครับ
สี่สิบแปดใบท่านผู้ชมเห็นกองเยอะๆอย่างนี้มีสองสำรับอยู่ในนี้
ใช่ครับผม
นะคะเป็นเทคนิคพิเศษ
ใช่แล้ว
นะเดี๋ยวค่อยกระซิบท่านผู้ชมขาไพ่แบบนี้สวยงามมากอาจารย์ขาอันนี้ แบบนี้นี่คือมีหนึ่งเดียวของอาจารย์ไหม
ใช่ครับ ใช่ อันนี้ผมออกแบบเองนะครับแล้วก็ดีไซน์เอง
อันนี้หนึ่งเดียวนะ
ใช่ครับ หนึ่งเดียว
ถ้าเผื่อว่ามีแบบนี้คือสำหรับลูกศิษย์อาจารย์สิทธิกันเลยนะ
ใช่ครับผม
นะคะถ้าอยากได้มาเรียน
ครับผม
อาจารย์ขา พระคาถา อาจารย์จะสอนเนี่ยวันเดียวจบไหม
จบครับ
ไพ่สี่สิบแปดใบ
ใช่ครับผม
วันเดียวจบได้
วันเดียวจบได้ครับ
สำหรับพระคาถาทุกพระคาถาเลย
ถูกต้องครับ
สอนพยากรณ์ด้วยมะ
จะอยู่ในช่วงบ่าย
ช่วงท้ายๆโอ้
ช่วงท้ายๆ ถูกต้องครับ
ท่านผู้ชมค่ะเรียนกันทั้งวันเลยสินะเช้าบ่ายวันเดียวจบนะ
ใช่ เรียนทั้งวันเลย จบครับ
จบนะท่านผู้ชมค่ะพระคาถาหนูไม่รู้แต่ไพ่นี่สวยมาก
ครับ
หน้าไพ่ก็อย่างนี้เลยท่านผู้ชมค่ะหลังไพ่ก็สวยพระคาถาแต่ละพระคาถาแน่นอนค่ะว่ามันจะต้องมีคำพยากรณ์
ถูกต้องครับ
อาจารย์ขายกตัวอย่าง ยกตัวอย่างไหม
อ่า อย่างเช่นตอนผมไปออกรายการทีวีนะที่เคยไปออกรายการทีวีนะครับ
ค่ะ อืม
เอ่อ เจ้าชะตาโทรเข้ามาถามในรายการว่างวดนี้ จะมีโชคไหมเนี่ยคำถามยอดฮิตเลยของการพยากรณ์เลยใช่นะครับ
เฮ้ย นะที่นี่ชอบมากเลย
เป็นคำถามยอดฮิตเลย ไพ่ทักษาเนี่ย เวลา
มันไม่มีตัวเลข
ใช่ มันมีตัวเลขครับ แต่ว่ามันจะบอกได้ชัดเจนมากๆเลย
นี่
อย่างบางคนเนี่ยผมหยิบไพ่ขึ้นมาเนี่ย เป็นลาภะ แล้วผมใช้สองสำรับ เป็นลาภะสองใบ
โอ้โห
หลับหูหลับตาซื้อยังไงก็ถูกครับ ยังไงก็ถูกครับผมบอกเลยนะ ไพ่ค่อนข้างตอกย้ำและชัดเจนมาก
ค่ะ
มากๆเลยครับนะ เวลาลูก เอ่อ ลูกค้าหรือลูกดวงเนี่ยมาหยิบไพ่ถามพยากรณ์เนี่ย
ค่ะอืมอืมอืม
ไพ่จะตอบได้แบบบางครั้งผมเองเป็นคนหยิบเองนะ
ตกใจเอง
ผมยังตกใจเลย นะครับ อย่างเช่น อย่างคลาสหนึ่งเคยสอนลูกศิษย์นะครับเราก็เหมือนกับเราเอาโทรศัพท์มาแล้วก็มีมีไลน์เด้งเข้ามา
ค่ะ อืม
เพื่อนเราเด้งเข้าไลน์เข้ามาว่า
ค่ะ
เออจะชวนเราไปทำนู่นนี่นั่นนี่นั่น เราก็ปิดมือถือไว้
ค่ะ
คว่ำไว้แล้วให้ลูกศิษย์ลองหยิบไพ่ดู
อืม
ว่าแบบ
ค่ะ
อ่ะ เรามาทายกันขำๆนะ มาดูซิว่าเพื่อนผมไลน์มาเนี่ยเขาไลน์มาเรื่องอะไร
ค่ะ อืม
เออ ลูกศิษย์หยิบไพ่ได้ชาติ
แหม
ชาติแปลว่ารายได้อาหาร
ค่ะ
และยา ลูกศิษย์ก็เลยถามว่าเขาชวนอาจารย์ไปทานข้าวใช่ไหม
ทานข้าวเออนะ นะ
ตรงเป๊ะเลยครับ
ค่ะ อุ๊ย น่าสนใจท่านผู้ชมคะจริงๆนะ
ครับผม
ทุกศาสตร์ทุกวิชาเนี่ยเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆแล้ววิชาเนี้ยเอกลักษณ์ของเขาก็คือพระคาถาแต่ละพระคาถาจะเป็นคำ
ถูกต้องครับ ถูกต้อง เป็นคำครับ
เป็นคำ เป็นคำ แล้วก็เอามาผสมต่อกัน
ถูกต้องครับ
เหมือนสร้อยอะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็พยากรณ์ออกมาเป็นเรื่องเป็นราว
อืม เป็นเรื่องเป็นราวครับ
อาจารย์คะ เวลาอาจารย์พยากรณ์เนี่ย ถ้าเผื่อสมมุติว่าแต่ละหนึ่งคำถามอะ อาจารย์จะหยิบไพ่กี่ใบคะ
จริงๆไพ่ทักษะเนี่ยไม่ได้มีกฎตายตัวครับว่าเราจะต้องหยิบ
อืม
สิบ ใบ ห้า ใบ แปด ใบ ไม่จำเป็นครับ
ค่ะ หยิบปั๊บ
เอ่อ มันอยู่ที่เราเนี่ยตั้งกฎกับไพ่ของเราเองว่าเราจะหยิบกี่ใบ
ค่ะ อืม
แต่ตามสไตล์ผมเนี่ยผมหยิบสามใบ
ค่ะ
ต่อหนึ่งคำถามนะครับอืม
ค่ะ สำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะถามไปหยิบไป ถามไปหยิบไป
ก็ได้
ก็ได้
ใช่ครับ จริงๆขึ้นอยู่กับตัวผู้ออกคำพยากรณ์ใช่ว่า
ผู้ใช้เนาะอืม
ถนัดแบบไหนจำเทคนิคตัวเองแบบไหนได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆมันตอบโจทย์จริงๆ
ครับ
นะคะ แล้วก็ในเรื่องของแต่ละพระคาถาเนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอก อู้ มันจะเยอะไปไหมอะไร อาจจะต้องมีเทคนิคแน่นอน
ใช่แล้ว
ต้องมีเทคนิคจากการใช้มาแล้วแน่นอนเลย มีอะไรนำเสนอ เผื่อท่านผู้ชมสนใจอาจารย์ค่ะ สอนวันเดียวจบอ่ะท่านผู้ชม
จริงๆแล้วตัวความหมายของพระคาถาเนี่ยนะครับนอกจากคือในหนึ่งใบเนี่ยความหมายมันเยอะมากเลย
ค่ะ อืมอืม
เยอะมากเลย อย่างเช่นพระคาถาปุตตะ
ค่ะ ค่ะ
ปุตตะเนี่ยคนทั่วๆไปรู้อยู่แล้วว่าปุตตะมันคือโชคลาภมันคือเรื่องของเด็กเรื่องของอะไรใหม่ๆ
อืม
เรื่องของอะไรเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ในชีตเรียนเนี่ยผมจะมีคำ keyword ไว้ให้หนึ่งคำ
ค่ะ
ปุตตะเนี่ยแปลว่าเด็ก
ที่เหลือคิดเอาไหม
ดังนั้นเนี่ยในความคิดของคุณเนี่ยเด็กคืออะไรบ้าง
ใช่ ประยุกต์แล้วนะ
ถูกต้องครับ
อันนี้เลยเป็นที่มาของไพ่ทักษามหายุคประยุกต์อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมอาจารย์อืม
ถูกต้องครับถูกต้องครับมันทำให้เราจำความหมายของพระคาถาได้ง่าย
ค่ะ
และไม่ถูกจำกัดในการอ่านความหมาย
ค่ะ แล้วไม่ต้องท่องจำ ใช้ความเข้าใจ
ใช่ใช่ใช้ความเข้าใจครับ
แล้วก็แตกยอดแตกฉานมันออกมาด้วยตัวของท่านเองเพื่อให้สอดคล้องในเรื่องของการที่
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
เอ่อ เจ้าชะตามา
คำถามใช
ถามอะไรเราก็ใช้ความสามารถในการตีลังกาตอบได้นะ
่ <laughs> ไม่ต้องถึงขั้นตีลังกาครับ
เออ
ตอบปกติก็ได
ค่ะ
้
อาจารย์ขาหลักสูตรของอาจารย์เนี่ย อาจารย์จะมาเปิดให้กับทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์เรา
ครับผม
เป็นวันอะไรดีอาจารย์ขา
เอ่อ เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเป็นวันอังคาร
ค่ะ เป็นวันอังคาร
นะครับ วันอังคาร
เป็นวันอังคาร วันอังคารที่เท่าไหร่ดีคะ
วันอังคารที่ ยี่สิบ ตุลาคมครับ
ยี่สิบ ตุลาคม ท่านผู้ชมคะ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม
ใช่ครับผม
แบบวันเดียวจบนะคะ วันอังคาร
ครับผม
อาจารย์คะ แล้วถ้าเผื่อท่านผู้ชมบอกวันอังคารไม่สะดวก อาจารย์คะขอเป็นวันพุธได้ไหมอาจารย์มาเปิดได้ไหม
ได้ครับได้
เอาเป็นวันอังคารหรือพุธให้ท่านผู้ชมไปเลยนะ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมค่ะถ้าพลาดอังคารหรือพุธนี่รออีกนานเลยนะ
ครับผม
อาจารย์มาบอกว่าวันเดียวจบท่านผู้ชมค่ะ วันอังคารที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจารย์บอกว่าสอนมันยาวๆวันเดียวเลยสิบโมงเช้า
ครับผม ครับผมถึง
ถึงสิบเจ็ดนาฬิกาคือ ห้าโมงเย็นไปเลยนะคะ
ห้าโมงเย็นใช่
ท่านผู้ชมวันเดียวจบอาจารย์ หลักสูตรอาจารย์ราคาเท่าไหร่คะอาจารย์คะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม
ทำไมถูกขนาดนี้คะอาจารย์คะโปรโมทนะคะ
โปรโมท <laughs>
โปรโมทท่านผู้ชมไม่มีแล้วนะเดี๋ยวราคานี้จะไม่ได้แล้วนะคะท่านผู้ชมคะปีหน้าฟ้าใหม่เราไม่แน่ใจราคาฉะนั้นค่ะท่านผู้ชมคะสนใจนะคะสำรองจองที่นั่งเลยหนูอยากจะบอกท่านผู้ชมว่า
ครับผม
add เพจนะคะสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ค่ะเข้ามาใน inbox ค่ะถามเจ้าหน้าที่ถามแอดมินได้เลยนะคะว่าท่านผู้ชมค่ะอยากเรียนคอร์สของอาจารย์สิทธิการไพ่ทักษามหายุคนะคะสำหรับวันที่ท่านจะเรียนเรามีให้เลือกสองวันคือหนึ่งวันอังคารที่ยี่สิบตุลาคม
ครับผม ครับผม
และสองวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามวันใดวันหนึ่งท่านผู้ชมคะหรือถ้าอยากเก็บมาสองวัน สามพัน บาทได้เลยค่ะ
ครับผม
วันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าอยากจะเรียนทั้งสองวันท่านผู้ชมก็จองสองรอบนะคะท่านผู้ชมค่ะเน้นๆกันไปเลย
ครับผม
ถามเลขที่บัญชีกับแอดมินได้เลยนะคะสำรองจองที่นั่งหนูเน้นว่าอยากให้ท่านผู้ชมโอนเพื่อจองเรียนนะคะท่านผู้ชมจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะเนื่องจากถ้ามาหน้างานเก้าอี้เต็มแฟนคลับอาจารย์เยอะ
ยืนยืนเรียนได้ไหม
ยืนเรียนอาจจะไม่ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
<laughs> อ๋อ
ต้องนั่งเรียนโอนเลยค่ะโอนเลยนะคะต้องรีบสำรองจองที่นั่งนะคะสำหรับไพ่อาจารย์บอกว่าชุดละแปดร้อยบาท
ครับผม ครับผม
ฟรีคู่มือนี่
อืม
อาจารย์จะฟรีอะไรเยอะแยะขนาดนี้นะคะท่านผู้ชมขาสนใจนะคะรีบสำรองจองที่นั่งหรือบางท่านบอกว่าไม่สะดวกเข้าเพจไม่รู้จักจะทำอย่างไรโทรเข้ามาค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง นะคะถามเลขที่บัญชีแอดมินได้เลยสนใจอยากจะเรียนวิชาอะไรกับอาจารย์ท่านใดสอบถามได้นะคะสอบถามเลขที่บัญชีสำรองจองที่นั่งโดยการโอนเงินมาท่านผู้ชมไม่เสียสิทธิ์แน่นอนค่ะ
ครับผม ครับผม
อาจารย์คะสุดท้ายละอาจารย์อยากที่จะฝากอะไรให้ท่านผู้ชมบ้างสำหรับไพ่ทักษามหายุคคะ
เอ่อ เป็น เขาเรียกว่าเป็นวลีที่ ที่เป็นประโยคที่อาจารย์ผมสอนมาแล้วกันนะครับ ก็คือท่านบอกว่าไพ่ทักษามหายุคเนี่ยเป็นไพ่ที่ไร้กฎเกณฑ์ภายใต้กฎเกณฑ์ครับผม
ค่ะ ค่ะ อันนี้ทำความเข้าใจง่าย
ครับผม
นะคะไร้กฎเกณฑ์ คืออย่างที่อาจารย์บอกว่าท่านต่อยอดท่านคิดอะไรได้
ใช่ครับ
ท่านก็สามารถที่จะพยากรณ์ได้
ถูกต้องครับ
แต่ภายใต้กฎเกณฑ์ก็คือภายใต้นิยาม
ถูกต้อง
นะคะ ภายใต้นิยาม
ครับผม
เออ นิยามของความหมายพระคาถาต่างๆ อย่านอกพระคาถา
ใช่แล้ว
เป็นใช้ได้
ครับผม
นะคะอาจารย์คะ สำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลย แต่ก่อนจะจากกันไปท่านผู้ชมค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกสักเล็กน้อยนะคะ ของเรามีการเรียนการสอนนะคะ ทุกวัน
อืม
ไม่มีวันหยุด มีอาจารย์ที่มานั่งสับเปลี่ยนพยากรณ์กันทุกวันก็ไม่มีวันหยุด ถ้าเผื่อว่าท่านผู้ชมสนใจนะคะ อยากที่จะมารับคำพยากรณ์กับอาจารย์ท่านใดก็สามารถโทรมาเพื่อนัดอาจารย์ได้
ครับผม
นะคะ ถ้าสนใจอยากจะนัดอาจารย์สิทธิกันนะคะ ก็โทรมาได้ค่ะ
อืม
ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง แล้วเราก็ยังมีท่านอาจารย์ดรพิญโยคงเจริญมาสอนให้ทุกวันพุธค่ะตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง
ครับผม อืม
อันนี้เป็นหลักสูตรของท่านเลยนะคะ
ครับ
ในเรื่องของการพยากรณ์ดวงคนดวงเมืองนะคะ
อืม
สามโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ ท่านอาจารย์เนี่ยสอนฟรี
อืม
โอ้โห
เป็นโหราศาสตร์ไทยไง
เป็นโหราศาสตร์ไทยสอนฟรีอาจารย์ขาจ่ายแปดร้อยนั่งยาวไปค่ะ
อา ครับ
ยาวไปค่ะ อะไรจะยาวขนาดนั้นนะคะ ท่านผู้ชมค่ะสนใจก็โทรสอบถามได้เรามาสะดวกอาจารย์ที่จอดรถเราก็มี เอ็มอาร์
ครับ
ที ก็ถึง
อา ใช่
นะคะ ถ้าสนใจอยากจะเรียนกับของอาจารย์สิทธิกัน มาหนูกระซิบเลย ราคาเนี้ยไม่รู้จะมีอีกเมื่อไหร่ หนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
บาท จดให้ทัน จดไม่ทันย้อนกลับมาใหม่นะคะ เลขที่บัญชีที่ท่านสามารถสำรองจองที่นั่งโอนเพื่อเรียนกับอาจารย์สิทธิกันได้นะคะ บัญชีไทยพาณิชย์ค่ะ ชื่ออาจารย์อนงนาถคูดิษฐาเลิศนะคะ เลขที่บัญชี หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ หนึ่ง หก ท่านผู้ชมค่ะ ฟังไม่ทันย้อนกลับมานะคะ หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ หนึ่ง หก เลขสวยมาก
เลขสวยมาก
นะคะ ท่านผู้ชมแอบกระซิบว่าติดตามอาจารย์สิทธิกันที่นี่นะคะ อาจารย์จะมาออกรายการกับเราเรื่อยๆนะคะ
ครับผม
แล้วก็อาจารย์จะมาเปิดสอนในคอร์สหลากหลายมากมาย ถึงเลขศาสตร์ก็มี
ใช่ครับผม
ความสามารถอาจารย์เยอะจริงๆ ท่านผู้ชมค่ะ
<chuckles>
อนาคตปีหน้าอาจจะเปิดกับอะไรนะดวงทักษะดวงกำเนิดท่านผู้ชมติดตามนะคะ
ทักษะดวงกำเนิด
ติดตามเราค่ะ รับรองว่าไม่เสียใจ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์สิทธิกันแห่งบ้านทักษะยุคเนาะ
ครับผม ครับผม
วันนี้เราได้รับการต้อนรับดีๆนะคะ กับอาจารย์ อาจารย์ขา ฝากท่านผู้ชมเลย เดี๋ยวเราจะปิดรายการละ ชวนกันมาเรียนค่ะ เอาบ้านทักษะมานี่ด้วย
ก็ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะศึกษาศาสตร์ทักษะมหายุคนะครับว่ามันคืออะไรนะ
ค่ะ
ทำไม
ค่ะ
เป็นชื่อที่เราไม่เคยได้ยิน หรือว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เราเคยได้ยินแต่ทำไมมันมี detail เยอะหรอ มีรายละเอียดเยอะหรือเปล่าต้องลองมาศึกษาดูครับ
อ่า
แล้วจะรักวิชานี้เลยล่ะ
ค่ะ ค่ะ วิชานี้น่าหลงใหล
ครับผม
หลากหลายคนที่ศึกษาแล้วนำไปใช้ได้จริงๆ ต่อยอดได้จริงๆรักวิชานี้ท่านผู้ชมค่ะมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ